สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้จะไปคุยจัดเต็มถึงเรื่องราวของทีมชาติไทย เป็นเรื่องที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยน่าจะค่อนข้างตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ รวมไปถึงมีเรื่องของการท่าเรือ แล้วก็เรื่องของ บี จี มาฝากกัน แต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันด้วย มุ่งสู่ ห้าหมื่น sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้ช่วงแรกนะครับมีความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่มาฝากกันหน่อย ต้องบอกว่ายังคงน่าติดตามอย่างมากนะครับว่าอนาคตข้างหน้าของทัพช้างศึกจะเป็นยังไงนะ เพราะยังมีทัวร์นาเมนต์ในส่วนของ FIFA Day แล้วก็คัดบอลเอเชียนคัพรวมถึง เอ เอฟ เอฟ Suzuki คัพที่ต้องสู้กันต่อ รวมไปถึงอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคืออนาคตของโค้ชนิชิโนะว่าจะได้คุมทีมชาติไทยต่อหรือไม่นะครับ ซึ่งเรื่องนี้น่าติดตามมากจริงๆเลย แต่ล่าสุดนะครับผมมีเรื่องราวที่พอผมได้ทราบมาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกประหลาดใจมากๆ เกี่ยวกับโค้ชนิชิโนะแล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอล ผมเอาเรื่องนี้มาพูดคุยเนี่ยเพื่ออยากจะได้ความคิดเห็นจากแฟนๆ channel ต้องซุยว่าคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ อย่างที่ทราบว่าในตอนนี้โค้ชนิชิโนะกลับบ้านไปทำธุระส่วนตัวที่ประเทศญี่ปุ่นหลังจบโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สาม เกมที่ผ่านมานะครับที่ผลงานทีมชาติไทยไม่ดีเลย และนิชิโนะเนี่ยจะกลับมาประเทศไทยอีกทีคือประมาณเดือนกรกฎาคมนู่นเลย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางฝั่งบิ๊กออสนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับเพิ่งออกมายอมรับว่าเขาเพิ่งทราบว่านิชิโนะจะกลับบ้านก่อนเกมพบกับมาเลเซียทำให้แผนการต่างๆในการสรุปผลงานของโค้ชนิชิโนะในการคุมทีมชาติไทยต้องเลื่อนออกไป และเขาเนี่ยก็ได้ทำการแต่งตั้งโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดที่เป็นผู้ช่วยของโค้ชนิชิโนะในทีมชาติไทยชุดที่ผ่านมา ขึ้นมารักษาการเป็นเฮดโค้ชเพื่อดูฟอร์มนักเตะทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรวมถึงฟุตบอลไทยลีกต่างๆนะครับจนกว่านิชิโนะจะกลับมาเมืองไทย แต่ล่าสุดนะครับมันมีอีกเรื่องที่ชวนให้แฟนบอลชาวไทยอย่างพวกเราเนี่ยงงมากๆ เพราะล่าสุดนะครับบิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล เขาออกมาเผยผ่านเดลินิวส์เขาบอกว่าตอนนี้ได้มีการ video conference กับสตาฟโค้ชทีมชาติไทย และเขาก็บอกปกติเนี่ยการทำงานของสมาคมเมื่อจบฟุตบอลรายการใดๆก็ต้องกลับมาหารือประเมินผลการแข่งขันดีหรือไม่ดีอย่างไรไม่ว่าจะเป็นสมาคมโค้ชสตาฟหรือทีมงานหรือแม้แต่ล่ามนะครับทำดีไม่ดีอย่างไรจะได้มาแก้ไขปัญหากันแต่เมื่อนิชิโนะติดภารกิจ และนิชิโนะไม่ได้สั่งการอะไรกับทีมงานไว้เลยเกี่ยวกับการเดินหน้าต่อของทีมชาติไทยทำให้สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับต้องแต่งตั้งโค้ชรักษาการอย่างโค้ชจุนขึ้นมารับหน้าที่ดูแลเพราะทีมชาติไทยต้องดำเนินการต่อไป จากการที่ได้ประชุม conference กับทีมงานโค้ชและก็แจ้งว่าช่วงนี้ให้ทางฝั่งโค้ชจุนดำเนินการแทนนิชิโนะไปก่อนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนิชิโนะไม่ได้เป็นคนสั่งแต่เป็นสมาคมกีฬาฟุตบอลออกมาสั่งเองนะครับนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขายังถามว่าตอนที่ประชุม conference กับทีมงานสตาฟโค้ชทีมชาติไทยเนี่ย ได้คุยกับนิชิโนะหรือไม่ บิ๊กออสเขาบอกมาเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมครับช่วงนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลจะประชุมแบบ conference กันอยู่แล้วแต่ทว่าติดต่อโค้ชนิชิโนะที่กลับไปอยู่ญี่ปุ่นไม่ได้ทำให้เลยไม่ได้คุยกับโค้ชนิชิโนะด้วยอ้าว โอ้มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยงงอย่างมากเพราะโค้ชนิชิโนะณตอนนี้เขายังเป็นโค้ชทีมชาติไทยอยู่นะครับ แล้วก็บิ๊กออสเนี่ยเขาถูกผู้สื่อข่าวถามไปอีกว่าตอนนี้มี deadline ให้นิชิโนะกลับไทยหรือเปล่า บิ๊กออสเขาบอกว่าก็จะแจ้งให้กลับมาโดยจะให้ทีมงานพยายามติดต่อสอบถามไปว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่อ้าวแสดงว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีกำหนดการที่ชัดเจนที่นิชิโนะจะกลับประเทศไทย แล้วจะยังไงกันต่อนะครับ สำหรับผมนะครับมันเป็นเรื่องที่บอกเลยว่าไม่น่าเชื่อจะเกิดขึ้นถ้าตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลออกมาพูดแบบนี้ก็แสดงว่าโค้ชนิชิโนะเหมือนจะปล่อยแฮนด์ทีมชาติไทยแล้วเอาจริงๆนะครับเข้าใจได้ว่าเขากลับไปทำธุระส่วนตัวที่ญี่ปุ่นแต่การที่เขาเป็นหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยอ่ะเขาก็ต้องฝากหรือบอกให้ทีมงานสตาฟโค้ชทีมชาติไทยคนอื่นดูแลเรื่องต่างๆเพราะทีมชาติไทยยังต้องเดินหน้าต่อยังมีโปรแกรมอีกเพียบนะครับไม่ใช่โปรแกรมทีมชาติไทยหมดแล้วแต่เท่าที่ดูจากทางที่สมาคมออกมาพูดแบบนี้เนี่ยแสดงว่าโค้ชนิชิโนะไม่มีแผนการอะไรเลยหลังจบโปรแกรมคัดบอลโลกโซนเอเชียทำให้สมาคมเองเนี่ยต้องคิดแผนการขึ้นมาและก็แต่งตั้งโค้ชจุนขึ้นมารักษาการแทนเองซึ่งไม่น่าเชื่อว่าโค้ชระดับนี้จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมงงก็คือการที่ติดต่อโค้ชนิชิโนะไม่ได้ ทั้งที่อย่างที่ทราบว่าในโลกสมัยนี้นะครับการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันมีให้เลือกหลายช่องทางและมันง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะมากๆซึ่งผมเนี่ยค่อนข้างงงกับเหตุการณ์นี้มากๆและผมก็พูดตามตรงว่ามองไม่ออกเลยนะครับว่าทีมชาติไทยของเราจะไปต่อยังไงตอนนี้ยังไม่ได้สรุปผลงานเลยขณะที่ทีมชาติอื่นๆเนี่ยเขาสรุปผลงานและเตรียมทีมต่อไปในทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะมาถึงกันแล้วทั้งเวียดนามที่เขามีแผนงานรวมถึงอินโดนีเซียล่าสุดก็เตรียมที่จะปั้นนักเตะเพื่อไปบอลโลกชุด ยู ยี่สิบ นะครับแต่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยเรื่องของเฮดโค้ชทีมชาติไทยอย่างนิชิโนะว่าจะทำงานยังไงต่อ ยังไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งในมุมมองส่วนตัวของผมนะตอนนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยต้องตัดสินใจเด็ดขาดเกี่ยวกับอนาคตของโค้ชนิชิโนะกับการคุมทีมชาติไทยอย่าปล่อยให้เวลามันเสียไปมากกว่านี้นะครับ เพราะทีมชาติไทยพูดตามตรงว่ากำลังถอยหลังมากๆซึ่งในมุมมองส่วนตัวถ้าเป็นไปตามที่บิ๊กออสออกมาบอกผมเชื่อว่าทีมชาติไทยกับโค้ชนิชิโนะน่าจะจบไปต่อกันไม่ได้แล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วเหมือนนิชิโนะถ้าเกิดตามที่สมาคมออกมาบอกอ่ะก็เหมือนว่าโค้ชนิชิโนะก็ไม่อยากทำงานแล้วเหมือนกันน่ะ พูดตามตรงว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลต้องรีบแก้จริงๆนะครับเพราะนี่คือทีมชาติไทยจะปล่อยให้แย่ไปกว่านี้ไม่ได้นะครับแต่พูดตามตรงยังไงก็เอาใจช่วยทีมชาติไทยให้ผ่านมรสุมครั้งนี้ให้ได้นะครับผมไม่อยากเห็นทีมชาติไทยถอยหลังไปมากกว่านี้แล้วอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวนี้ที่ออกมาลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับซึ่งส่วนตัวผมบอกไปแล้วว่า มันไม่ควรเกิดขึ้นอ่ะข่าวแบบนี้กับการพูดคุยกันที่สื่อสารกันไม่ลงตัวผมมองว่าทางฝั่งนิชิโนะกับสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยการสื่อสารกันเนี่ยมันค่อนข้างน้อยไปหน่อยทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยเกิดปัญหาและอีกอย่างนะครับต้องรีบแก้จริงๆเพราะทีมชาติไทยอ่ะเป็นความหวังของคนไทยนะครับจะปล่อยให้มันไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องรีบแก้นะครับก็ต้องหาวิธีการที่มันแก้ให้ได้แล้วต้องพูดคุยกันเยอะๆนะครับแต่สิ่งแรกตอนนี้ติดต่อโค้ชนิชิโนะให้ได้ก่อนนะครับให้เขามาคุยให้เขามีกำหนดการที่กลับเมืองไทยแน่นอนและถามเขาว่า ไปยังไงต่อสำหรับทีมชาติไทยจะทำทีมต่อหรือเปล่า หรือจะแค่อยู่ให้ครบสัญญาเพื่อเอาเงินเดือนอันนี้ผมมองว่าก็ไม่ควรแล้วนะครับต้องต้องคุยกับนิชิโนะให้รู้เรื่องเลยเพราะทีมชาติไทยยังไงก็ต้องพัฒนาต่อนะครับอ่ะก็เรื่องนี้นำมาพูดคุยนำมาฝากกันแฟนๆก็คอมเมนต์เข้ามากันได้ครับ ไปต่อกันที่การท่าเรือกันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบว่าทัพสิงห์เจ้าท่าเนี่ยได้ประเดิมลงเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยการพ่ายแพ้คิดฉีทีมจากฮ่องกงไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองต้องบอกว่าเกมนี้ได้ดูบอกเลยว่าการท่าเรือต้องปรับเยอะมากๆนะครับเพราะเท่าที่เห็นเนี่ยในเกมที่ผ่านมาจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเป็นหลักลากเลื้อยกันมันเลยนะครับรูปแบบการเข้าทำไม่ค่อยมีแล้วก็ทำให้เจาะแนวรับคิดฉีที่อุดมไปด้วยนักเตะเก่าไม่เข้าส่งผลให้การท่าเรือพ่ายแพ้นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยผิดหวังเพราะทีมจากฮ่องกงในตอนนี้เราก็ยังชนะไม่ได้ครับหลังจบเกมกันหน่อยโค้ชอูสลาวุฒิตีพันธ์นะครับเฮดโค้ชการท่าเรือเขาได้ออกมาเผยเขาบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอโทษท่านประธานสโมสรและแฟนบอลสำหรับผลการแข่งขันในวันนี้การท่าเรือผิดพลาดที่ป้องกันเกมสวนกลับของคู่แข่งไม่ได้อีกทั้งทีมยังชิงขึ้นนำก่อนไม่ได้เกมน่าจะเปิดมากกว่านี้ถ้าเกิดยิงได้แต่พอยิงไม่ได้ก็อย่างที่เห็นอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าการท่าเรือต้องลืมความผิดหวังและเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้โดยไวที่สุดเพื่อทำผลงานให้ได้ตามเป้าหมายอีกครั้งในเกมถัดไปนะครับ ถือว่าต้องปรับเยอะจริงๆนะถึงแม้ว่าในช่วงแรกการท่าเรือจะบุกจะเจาะเขาได้เนี่ยแต่ถ้าได้เห็นเนี่ยต้องบอกว่าโอกาสที่จะเจาะเข้าพื้นที่สุดท้ายของการท่าเรือยากมากๆเพราะว่าการเข้าทำของเราเนี่ยมันทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยจับทางได้ง่ายนะครับบอลไปริมเส้นคอร์สเข้ามาหรือจะลากเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยนักเตะคิชิก็ดักเก็บกินสบายเลยนะครับขณะที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับประธานสโมสรการท่าเรือหลังจบเกมนี้เนี่ย มาดามแป้งก็ออกมาโพสต์ขอโทษแฟนบอลด้วยเขาบอกว่ากราบขอโทษจากใจเพราะมาดามแป้งก็ไปดูฟุตบอลเกมนี้ที่สนามเหมือนกันนะครับก็ถือว่าไม่เป็นไปตามเป้าสำหรับการท่าเรือนะตอนนี้ต้องเร่งปรับจูนให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยมันไม่สามารถประมาททีมไหนได้เลยทุกทีมเนี่ยคุณภาพดีหมด ซึ่งตัวผู้เล่นของการท่าเรือนะครับถ้าไล่ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงมาแต่ละคนเนี่ย big name ของไทยลีกทั้งนั้น แต่ต้องยอมแล้วว่าการเล่นให้ลงตัวเนี่ยหรือว่าทีมเวิร์กยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นสิ่งที่โค้ชอู๊ดต้องปรับต้องแก้เลยซึ่งถ้ายังแก้ไม่ได้บอกเลยว่าการท่าเรือในฟุตบอลเอเชียจะเหนื่อยแน่ๆนะครับเพราะสองทีมที่จะเจอต่อจากนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าก็ไปกินเขาย่างเหมือนกันน่ะ โดยเฉพาะเซเรโซโอซาก้ายังแข็งแกร่งนะครับรวมไปถึงในส่วนของกวางโจวถึงแม้ว่าเขาอ่ะจะส่งนักเตะ ที่เป็นเยาวชนมาเล่นน่ะแต่นักเตะเยาวชนของกวางโจวถ้าใครได้ดูนะครับ สู้กับเซเรโซโอซาก้าได้อย่างสนุกอ่ะเด็กวิ่งเด็กฟิตมากๆเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าการท่าเรือไม่ใช่งานง่ายๆนะครับที่จะไปเก็บแต้มจากกวางโจวได้แต่ก็ยังมีโอกาสนะครับมันเพิ่งเกมแรกยังไงก็ต้องปรับต้องจูนกันนอกจากนี้ครับมีข่าวของการท่าเรือที่เป็นข่าวไม่ดีมาฝากกัน เพราะว่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานเควินดีลมลำนะครับแบ็กซ้ายตัวเก่งที่เป็นลูกครึ่งเนี่ยเพราะว่าเควินดีลมลำนะครับได้รับอาการบาดเจ็บ ในการฝึกซ้อมก่อนเกมที่จะเจอกับคิตฉีนะและต้องบอกว่าเควินดีลมลำเนี่ยต้องพักนานถึงสองเดือนด้วยกันนะครับทำให้หมดสิทธิ์ลงช่วยการท่าเรือในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ครั้งนี้ค่อนข้างจะแน่นอนและเพราะกลับมาไม่ทันนะครับสำหรับเควินดีลมลำก็น่าเสียดายเป็นนักเตะที่เก่งมากๆคนหนึ่งสำหรับแบ็กซ้ายของประเทศไทยแต่เควินส่วนที่จะทำให้เขาไปไม่สุดก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับเพราะว่าเขาเจ็บค่อนข้างง่ายจริงๆนะอ่ะณตอนนี้ก็พักไปสองเดือนก็ถือว่านานพอสมควรแต่การท่าเรือก็ยังมีนักเตะที่ standby ได้อยู่นะครับทั้งจตุรพัฒน์แล้วก็ทิตาธรอักษรศรีนะอ่ะแฟนบอลการท่าเรือก็ติดตามและการเกมต่อไปนะครับจะพบกับกวางโจว เอฟ ซี จากจีนนะใน เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองโดยจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเวลา ห้าโมงเย็นเป็นเกมที่ไม่ง่ายแต่เชื่อว่าแฟนบอลการท่าเรือก็หวังที่จะเห็นทีมเก็บสามแต้มให้ได้นะครับเพราะต้องยอมแล้วว่าถ้าจะเอาชนะกวางโจวอ่ะต้องเอาชนะเขาด้วยชุดนี้นะครับเพราะกวางโจวก็เป็นดาวรุ่งหมดเลยอ่ะถ้าเขาจัดชุดเต็มมาเราชนะยากแต่ถ้าเกิดเป็นชุดนี้มันมีโอกาสที่จะชนะได้นะครับแต่การท่าเรือต้องต้องปรับจูนทีมให้ดีกว่านี้ต้องเล่นให้ดีกว่านี้พอสมควรนะครับถ้าอยากจะได้สามแต้มแฟนสิงห์เจ้าท่าก็ติดตามกันได้ มาปิดท้ายคลิปนี้กันที่เรื่องราวของทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับในคลิปที่ผ่านมาที่ผมอัดคลิป ถึง บี จี เกี่ยวกับการลงเล่นฟุตบอลถ้วย เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยก็มีแฟนบอลหลายคนเข้ามาสอบถามผมเยอะมากๆว่าทำไม บี จี ถึงตัดอิเลฟานฟันดี้ออกจากทีมชุดลุยฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League แฟนบอลสงสัยเพราะอิเลฟานฟันดี้อย่างที่ทราบนะครับเขาเป็นตัวหลักของ บี จี ในชุดคว้าแชมป์ไทยลีกเล่นได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็ยืนเกมรับกับวิกเตอร์คาโดโซแล้วก็อังเดสตูเนได้อย่างรู้ใจเป็นอย่างมากแล้วก็โอ้โหด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่เนี่ยทำให้เกมรับของ บี จี แข็งแกร่งจริงๆแล้วก็ บี จี เนี่ยตัดฟันดี้แล้วไปใส่เควินอินเกรโซกองกลางดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับเป็นโควต้าเอเชียแทนซึ่งเรื่องนี้นะครับได้รับการเปิดเผยแล้วถึงเหตุผลที่ตัดอิเลฟานฟันดี้ออกจากทีมชุดลุยบอลเอเชียเป็นทางวิทมานะครับเขาได้ออกมาบอกว่าเหตุผลที่ตัดฟันดี้ออกจากทีมในชุดบอลเอเชียเนี่ย เป็นเพราะเรื่องของเวลา วิทมาให้เหตุผลต่อว่าในตอนที่ บี จี กลับมาซ้อมกันเนี่ยฟันดี้ยังอยู่กับทีมชาติสิงคโปร์ที่ตะวันออกกลางในการลงเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก พอถึงเวลาที่ทีมต้องตัดสินใจเลือกผู้เล่นที่จะเข้าร่วม เอ ซี แอล เนี่ย ทาง บี จี ยังไม่รู้เลยว่าทางฟันดี้เนี่ยจะกลับมาซ้อมกับทีมได้เมื่อไหร่นะครับ ไหนจะต้องกักตัวอีกทำให้ทีมเนี่ยไม่รู้จริงๆว่าฟันดี้จะมีเวลาซ้อมกับทีมมากพอหรือไม่อันนี้คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้วิทมาต้องตัดสินใจและเลือกที่จะใช้เควินอินเกรโซในโควต้าเอเชียแทนนะครับซึ่งเรื่องนี้สำหรับผมเข้าใจได้นะครับเพราะอย่างที่ทราบว่าฟันดี้เขาไปช่วยทีมชาติสิงคโปร์อ่ะกลับมาเขาต้องกักตัวเองนะกักตัวแล้วกว่าจะซ้อมกว่าจะเรียกความฟิตกลับมาอีกอ่ะมันไม่ทันแน่นอนสำหรับการลงเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับและทีม บี จี ก็ต้องเดินหน้าต่อก็ต้องใช้ทรัพยากรที่มีผมมองว่าเข้าใจได้เรื่องนี้ก็ก็ทำให้แฟนบอล บี จี เนี่ยก็เรียกได้ว่าคลายกับปัญหาที่ทำไมถึงไม่ส่งฟานดี้ลงเล่นฟุตบอลเอเชียนะครับก็อย่างที่ทราบว่าเรื่องของด้านเวลาต่างๆในการเตรียมทีมเพราะว่าฟานดี้ไม่สามารถมาร่วมเตรียมทีมกับ บี จี ได้อันนี้เป็นผลนะครับเพราะการเตรียมทีมสำคัญจริงๆสำหรับการลงเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ในครั้งนี้เพราะอย่างที่ทราบว่าทั้งเรื่องของความฟิตเรื่องของรูปแบบการเล่นต้องเข้าใจเพราะอย่าลืมว่าทีมที่เป็นตัวแทนจากไทยของเราเนี่ยในตอนนี้นะครับฟุตบอลไทยลีกปิดอยู่เรื่องของแมตช์ฟิตเรื่องของความเข้าใจเกมเนี่ยมันไม่สามารถไปสู้ทีมอื่นๆในเอเชียที่เขายังมีโปรแกรมแข่งขันได้นะครับทั้ง K League J League รวมถึง Chinese Super League นะครับเพราะฉะนั้นทางวิทมาทีมงานของ บี จี เขาต้องเลือกคนที่พร้อมที่สุดที่จะลงเล่นฟุตบอลเอเชียอันนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจได้แล้วก็เป็นเหตุผลสำคัญนะครับอ่ะก็ติดตามได้สำหรับ บี จี นะเกมแรกของเขาในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยจะพบกับคายา เอฟ ซี จากฟิลิปปินส์ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ลีโอสเตเดียมเวลา ห้าโมงเย็นนะครับถ่ายทอดสดทาง True Sport เอช ดี สอง บี จี เป็นทีมที่แฟนบอลชาวไทยหวังว่าจะมีผลงานที่ดีนะครับเพราะก่อนหน้านี้ทั้งราชบุรีแล้วก็การท่าเรือเนี่ยพ่ายแพ้มาแล้วเพราะฉะนั้น บี จี ผมมองว่า น่าจะต้องปลดล็อกเอาชนะเพื่อให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุขหน่อยครับแล้วก็สายของ บี จี เนี่ย ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ด้วยเจอคาย่าจากฟิลิปปินส์เจอเวียดเทลจากเวียดนามซึ่งเป็นสองทีมในย่านอาเซียนด้วยกันน่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะเอาชนะได้ง่ายกว่าเจอทีมจาก K League แล้วก็ J League แน่นอนนะครับอ่ะก็ติดตามแล้วกันสำหรับ บี จี ดูกันว่าจะมีผลงานที่ดีหรือไม่นะครับคลิปนี้ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับเนื้อหาสาระที่จัดเต็มกันใน channel ต้องซุยแฟนๆคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามากันได้และที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มุ่งสู่ ห้าหมื่น ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ